การอ่านหนังสือนะครับเป็นพื้นฐานนะครับการแสวงหาความรู้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานในหลายด้านนะครับถ้าเกิดเริ่มจากอ่านก่อนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดให้เด็กๆเริ่มอ่านนะครับต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะเขียนได้เหมือนหนังสือที่อ่านนะครับในงานวันนี้เนี่ยเป็นงานที่ผมนะได้รับรางวัลในการเขียนหนังสือนะครับผมเริ่มจากการอ่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆทุกคนและผู้ปกครองเนี่ยปลูกฝังการอ่านตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับสุดท้ายก็ขออยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมมาเป็นครอบครัวตัวหนังสือด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการครอบครัวตัวหนังสือทางสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิออกอากาศพร้อมวิทยุคลื่นประชาธิปไตย 92.25 เมกะเฮิรตซ์กับป้องเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปรายการที่จะมาชวนให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเป็นครอบครัวตัวหนังสือใช้หนังสือเล่มเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นสะพานแห่งความรู้คู่สะพานแห่งความรักถักทอความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นในครอบครัว วันนี้มีความสุขมากอีกวันหนึ่งเพราะว่าได้พบกับผู้ใหญ่ที่บองรักมากเจอเมื่อไหร่ก็มีความสุข พูดเล่า คุยเรื่องอะไรก็สนุกวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตากับยายนะครับเพราะว่านิทานไทยเนี่ยหลายเรื่องมีตากับยายเป็นตัวเอกด้วยซ้ำไปถึงแม้ดูเหมือนเป็นตัวประกอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยบทบาทเนี่ยกลายเป็นตัวเอกของเรื่องเพราะมีเรื่องเล่าขานผ่านชีวิตของตากับยายมากมายในนิทานไทยกับศาสตราจารย์คุณหญิงแม้นมาศชวลิตอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนจะถึงตากับยายคนอื่นเรามาเอาตากับยายของอาจารย์ก่อน
อ่า ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์แบบ
ดีไหม
มักจะพูดถึงเรื่องยายตลอด
ใช่
ทุกเทปนะอาจารย์ต้องพูดถึงยายตลอด
ใช่แล้วดิฉันคิดว่าไม่ใช่ยายของดิฉันเท่านั้นนะคะในครอบครัวไทยเนี่ยครอบครัวคนปานกลางที่แม่ต้องทำมาหากินยายก็ต้องเลี้ยงหลานคุณแม่ดิฉันมีลูกตั้ง10 คนเพราะฉะนั้นหลายคนโตมากับยาย อาบน้ำป้อนข้าวโอ้โหเอาขมิ้นส้มมะขามขัดถูนะร้องโอยก็ไม่ฟัง
<laughs> แสบ
<laughs> แสบใช่ไหม
อีตอนน้ำราดมันแสบ
ใช่ หัวเราะกากาก็ไม่ได้ผู้หญิงต้อง โถเอ้ยมันจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะถ้าคุณยายอยู่เนี่ยต้องโดนเอ็ดแล้ว
<laughs> ปองโดนตบปากแน่เลยดูท่า
ก็ใช่ เหมือนกัน
จนขนาดเนี่ยเขามีคนคิดว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่มีวันยาย
นั่นแหละทำไมไม่มีล่ะ
มีอาจารย์บุญนำบุญเศรษฐ์เนี่ยเขียนบอกว่า
ใช่
<laughs> เขียนขนาดเป็นวันยายเลยนะอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ในปี 2527
ใช่ลองอ่านดูสิฮะแล้วก็เฉยอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วดิฉันก็เลยบอกว่าเราทำใจนึกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันในวันแม่เนี่ยนะ
ฮะ
แม่ของแม่ยังมีแม่
เอาถึงเป็นวันยายได้
<laughs> ก็ใช่นะเราก็ยายก็อยู่ในนั้นก็เป็นคือว่าอยู่ในวันแม่นี้แหละแต่ว่าแม่ของเราแม่ของแม่เราถูกไหมยังเป็น
ถ้างั้นบวกย่าเข้าไปด้วยเป็นแม่ของพ่อ
แม่ ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
ถ้างั้นวันพ่อก็เป็นพ่อของเรา
นะ
พ่อของพ่อเราพ่อของแม่เรา
พ่อของแม่เราอะไร
<laughs> อาจารย์
ชี้
อาจารย์บุญนามบุญเศรษฐ์เนี่ยเขาเขียนขึ้นมาบอกว่าเป็นวันยายเพราะว่า คงอยู่อารมณ์เดียวกันกับอาจารย์นะ
ก็ใจเป็นเพื่อนกันค่ะ <laughs> คุยกันรู้เรื่อง
แล้วก็อาจารย์เองเนี่ยก็เขียนปีจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์บุญนำบุญเศรษฐ์เนี่ยบอกว่าเขียนต่อจากอาจารย์
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เขาเขียนชัดเจนเลยนะแปลว่าเป็นอยากให้มีวันยายในประเทศไทยแต่ของอาจารย์เขียนก่อนปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์เขียนปี
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
2526
อ่ะ
จากหนังสือรุ่งอรุณวันเด็ก 2526 เนี่ย
อ่ะ
อาจารย์เขียนว่าเห็นแต่ยาย
ใช่ ใช่ไหมคะเพราะว่าแล้วก็เรื่องจริง ก็บอกแล้วไงแม่มีลูกตั้ง10 คน
อ่า
โตโตเขาก็ดูแลตัวเองได้ยังเหลือประมาณฟังนิทานเนี่ยนะก็ยายเลี้ยงยายเลี้ยงทุกอย่างอาบน้ำป้อนข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกซนก็ตีแต่ก็ชอบมากคือฟังนิทาน
อ่า อาจารย์ดนตรีบ่อยป่ะ
ก็ค่อนข้างจะสมควร
<laughs> แสดงว่าสมัยก่อนตอนนั้นต้องซน
อ๋อถ้าอะไรห้ามแล้วก็อยากลอง <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนเนี่ยนะคะแม่บอกว่าโรงเรียนเลิกแล้วก็รีบกลับโธ่เอ้ยใครมันจะอยากรีบกลับเมื่อก่อนนะเดินนะ ต้นไม้อะไรต่ออะไรแล้วก็มีของที่นะสุกแล้วก็หอมลูกนมแมวเนี่ยเคยกินไหม
เออฟังไม่ทันเออฟังนึกไม่ออก้
โอ ยนะดอกมันหอมมากพอลูกสุกมันคล้ายๆลังสาดนะคะ
อ๋อเหรอ
เออแต่ลูกเล็กเป็นพวงอะเราก็ไปดูมีย่างแล้วเก็บกินหรือว่าลูกอะไรคล้ายๆพุทรานะแต่เขาเรียกว่าเล็บเหยี่ยวลูกเล็กนิดเดียวนะ
อ๋ออาจารย์พูดผมนึกไม่ออกเนี่ยขนาดอายุอย่างปองยังนึกไม่ออก
เปรี้ยวๆ ใช่ นะเปรี้ยวๆเราก็เก็บกินแล้วมันมีอีกอย่างที่เขาเรียกว่าลูกอะไรมาปลูกสวยๆลานานาเราเรียกว่ากระทกรกลูกมันโตเท่าหัวแม่มือเงี้ยนะอยู่เตี้ยๆอันนี้ต้องก้มดู
ฮะ
มีแล้วก็เอามากินเปรี้ยวๆกินได้หมดอะ <laughs> จริงๆใช่เรื่องถลายไม่ถึงบ้านสักที
ก็เลยโดนดุเรื่องอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> นะไม่ถึงบ้านสักทีบอกให้รีบรีบรีบกลับไม่ถึงสักที
และอาจารย์มีกวนไหม
นะ
กลับจากโรงเรียนมีกวนไหมกลุ่มเราแบบ เปรี้ยวหน่อย เข้าป่าเข้าดงไปหาผลไม้
คือไม่ค่อยมี เพราะว่าคนที่ก็สนใจเหมือนอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยมี แล้วคนชอบอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยมี
อ่าอ่า
นะ เพราะฉะนั้นเราก็โดดเดี่ยวถึงมีคนกล่นเกลื่อนดูเหมือนเปลี่ยวฉันโดดเดี่ยวเพราะว่าจิตผิดวิสัยใช่ไหม
อ่าอ่า
คนที่เขาจะซนแผลงอย่างเราก็ไม่มีนะคะคนที่อ่านอะไรก็ไม่มีแล้วเมื่อก่อนนี้นะคะ นอกจากหนังสือวิชาการนะพ่อซื้อมาให้เต็มตู้เลยนะประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยก็อ่านหมดแล้วแล้วก็มีคณะหนังสือเพลินจิตที่เขาออกหนังสือเล่มละ10
อ่า
สตางค์ไง โอ
โอ้ปองไม่ทันปอ้งไม่ทันอาจารย์
ย นั่นแหละโอ้ยสนุกเรื่องรักโศกต้นรักดอกโศกอะไรเรื่องทหารเรือนะ เก็บตังค์นะคะกว่าจะได้10 สตางค์นะเมื่อก่อนนี่1 สตางค์ก็ซื้อข้าวแกงได้แล้ว
อ่า
ก็ต้องไปซื้อแล้วก็ต้องแอบอ่าน
เพราะว่า
เพราะว่าแม่ไม่ให้อ่าน
ทำไมอ่ะทำไม
เรื่องประโลมโลก
อ๋อ
เรื่องประโลมโลกแล้วเดี๋ยวมันจะเสียคนปออินทปาลิตเนี่ยนะคะโอ้
อ๋อเหรอ อ่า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 ปองชอบปองทาน
ย นะชุดสี่เกลอแต่มีชุด
อ่าอ่าปองติปาเล
เรื่องรักเรื่องเศร้าบ้างก็มี
อ่าอ่า
นะเรื่องรักดอกโศกโดยมากก็พระเอกจนนางเอกรวยอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาเอามาทำนิทานนิยาย
ก็ใช่ใช่
ละครกัน
นั่นแหละรูปนี้ค่ะมีเยอะเลย
อ๋อ
แล้วเราก็อ่านซีสนุกดีใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เวลาจะอ่านเราก็เอาหนังสือเรียนไว้อย่างนี้นะ
<laughs> อ๋อ สมมติ
ใช่
สมมติไอ้นี่หนังสือเรียน
นี่ อ่านะแล้วก็อย่างนี้นะนี่แม่ก็ไว้ใจนะ
อีไส้ในอย่างนี้ก็คือ อ๋อเหรอ <laughs>
ไว้ใจนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็เสียใจเหมือนกันนะทำให้แม่
แม่จำได้ปะ
ใช่ทำให้แม่ ก็เรียกอะไรอ่ะ ต้องมีลูกอะไรนี่แบบนี้นี่นะแล้วก็อย่างนี้ด้วยแม่เนี่ยนะ ไม่ตี ถ้าตีก็ต้องเอาต้นตะไคร้มาตีมันเจ็บเคยโดนไหมล่ะ
มันแสบแสบไม่ทันไม่ทัน
แต่ว่าแม่เนี่ยนะคะก็จะเทศนา ให้ฟัง มีความผิดอยู่เมื่อวานเมื่อวันก่อนเมื่อวันโน้นแล้วก็ลงท้ายว่าทำให้ตระกูลแซ่หลีเสียชื่อเสียงหลีซิบินไทจือต้นราชวงศ์ถังโอ้โหยาว ยืดยาวตั้งแค่นั้น
แค่เรื่องบ่นนี่ชักตระกูลเลยเหรอ
โอ้โห ไม่ต้องกลัวหรอกชักเสมอจนจำแม่นไง แล้วก็พอโตมีก็ไปซื้อนะประวัติศาสตร์จีนต้นราชวงศ์ถังที่เป็นทำให้แผ่นดินจีนเป็นตะปึกแผ่นนะ
อ่าอ่า
เริ่มด้วยมงกุฎราชกุมารลีซิบินไถจือ นี้เราก็ต้อง
นั่นหมายถึงว่าที่บ่นบ่นเพื่อให้เราสำนึกใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอาจารย์สำนึกไหมตอนนั้น
ก็
ถ้าให้เลือกบ่นแบบต้นตระกูลกับการตีอาจารย์เลือกยังไง
เลือกตี
อ้าว
ไม่ได้โดน
ทำไมอ่ะ
เลือกตีไม่ใช่แม่อยากจะว่าให้เจ็บ ให้จำใช่ไหมให้จำไว้นะอย่างนี้นะต้องรักตระกูลวงแล้วไม่ใช่อยู่แค่ช่วงพ่อนะนู้น
อ่า
ตระกูลวงอย่าทำให้เสียชื่อตระกูลวง
อาๆๆๆโอ้แต่ว่า
ใช่ไหม นะ
ปองว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่ทำให้
ฮะ
เรารู้สึกสำนึกถึง พงเผ่าของเราเนาะอาจารย์จะเสียปล้องหนึ่งก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ค่ะ
ฉะนั้นจะมาเสียตรงปล้องเรานี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วก็พ่อเรานี่ก็เป็นคนรับราชการซื่อสัตย์สุจริตนะ
อา
แล้วก็ได้ชื่อว่าขุนพิทักษ์ประชารมเป็นผู้ที่ดูแลชาวบ้านให้มีความสุข ไกลที่สุดอย่าให้พ่อเราเสียชื่อเสียง
อาๆๆคนสมัยก่อนนี่
อย่างนั้นนะก็ต้องว่า นะค
เรื่องของวงวานนี่สำคัญเนาะอาจารย์เนาะ
ิดลึกใช่ไหมคะแล้วที่จริงที่เขาบอกว่าเกียรติยศชื่อเสียงก็มาก่อนเนี่ยนะถ้าเวลาดุหรืออะไรเนี่ยนะ
อา อา
เขาต้องให้พูดถึงเกียรติให้นึกถึงเกียรติยศก่อน
เออ
นึกถึงชื่อเสียงก่อน
อา นั่นก็เลยมาเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์นี่
ไม่ได้ ใช่ไหมคะ
เป็นคำสั่งสอนสองรุ่นเนาะอาจารย์ของอาจารย์เนี่ย
ใช่ นะ
โชคดีที่อาจารย์ได้ทั้งยายและก็เป็น
แม่ แล้วก็พ่อเนี่ยไม่ดุมากไม่พูด แต่ ซื้อหนังสือให้อ่านนะหนังสือดีๆ
ฮะฮะ
เพราะว่าแม่เนี่ยดุมากอยู่แล้วพ่อไม่ดุพ่อจะทำตาอย่างเงี้ยเราก็กลัวลนลานไปเลย
ฮะ อา
นะ
ฮะ แต่ที่สำคัญ
ก็ช่วยกันสอน
อาจารย์ก็มียาย
ใช่
คุณครูบอกนักเรียนเขียนเรื่องแม่พระคุณท่านมากแม้แผ่นดินใหญ่ รวมขุนเขามหาสมุทรสุดแดนไกล ก็ยังไม่อาจเทียบคุณมารดาพระคุณแม่เป็นอย่างไรฉันไม่รู้แม่ฉันอยู่หนไหนไม่เคยหายายเลี้ยงฉันแต่เกิดกำเนิดมาพอลืมตา
ดูเป็นเห็นแต่ยาย
เจ้าพระคุณอุ่นอกยายกกกอดเสียงแอดออดเปลไกวลูกใจหายโอละเหนาลิเกยืนต้นตายเจ้าไก่ลายขันก้องสะเทือนดงครั้งที่แล้วอาจารย์มาเล่าเรื่องนาลิเก
นั่นแหละ
ที่ปองไม่รู้มาก่อน
มันมีเป็นมะพร้าวชนิดหนึ่ง
นั่นแหละที่อาจารย์เล่าครั้งที่แล้วแล้วเราก็รู้สึกโอ๊ยแต่แล้วมีหลายเรื่องที่มันหลุดไปจากสมัยแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีไงฮะเพราะว่าแล้วก็มันมีมะพร้าวชนิดหนึ่งนะคะก็ไม่เขาไม่รอให้มันไม่มีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยพอมันมีเขาเรียกอะไรกะลาอ่อนๆกรอบๆนะแล้วก็หั่นกินทั้งกะลาก็กินทั้งอะไรที่อยู่อย่างนั้นน่ะกินเหมือนกินแตงโมนึกออกไหม
อ่า อ่า
มะพร้าวเช่นนี้มันไม่มีแล้ว
เอ๊ะแต่บางยังทันนะอาจารย์รุ่นนั้นที่ก็เรียกจาวมะพร้าวทางในอ่ะ
อ่า
แล้วหวานมาก
นั่นแหละ
หอมด้วยหวานด้วย
ไอ้นั่นจาวก็อีกอย่างแต่อันนี่ไม่มีจาวไม่มีโอกาสจะมีจาวเพราะว่า
อ๋อเหรอ <laughs> โดนจามซะก่อน
คนกินหมด
โดนคนจามกินซะก่อน
ยัง กะลายังไม่ทันแข็งเลยคือกินกะลา
ทีนี้เป็นยายในชีวิตจริง
ค่ะ
ย้อนกลับไป ก็จะมียาย ในฝันของเราเนาะอาจารย์เนาะคือเวลาที่พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเล่าให้เราฟังเนี่ยก็จะมีนิทานที่มียายเหมือนจะเป็นตัวประกอบแต่เป็นตัวประกอบที่เด่นๆหลายเรื่อง
ใช่ มักจะต้องยายกระตานะที่เรารู้กันนะยายกระตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า
ปลูกงาให้หลานเฝ้าหลานไม่เฝ้าก็เลยมีอีกามากินถั่วกินงาตกลง7เม็ดเจตนาหรือ7เล็ดเจตนาอาจารย์
ใช่ คือมันแล้วแต่มันน่าจะเป็น7เม็ดนะมันมี7เม็ดก่อนนะกินน้อยๆแล้วก็กินมัน7ทนานทีนี้ยายกระตาเนี่ยนะคะมีอยู่ที่จารึกวัดพระเชตุพนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะ
อ่า หมายถึงในผนังในวัดนั่นเหรอครับ
อยู่ตรงประตูหน้าต่างโบสถ์นะคะแล้วก็ใต้หน้าต่างนี่เขาจารึกไว้แล้วก็มีเป็นสมุดข่อย
ถ้าวันนี้ยังไปดูยังเห็นไหมอาจารย์
วันนี้ก็น่าจะเห็นนะ แล้วก็จริงๆแล้วสมุดข่อยเนี่ยเผอิญวันนี้หาไม่เจอบอกแล้วว่า เก็บของหนีน้ำท่วม
<laughs>
<laughs> ไม่งั้นจะให้ดูนะเพราะว่าเด็กๆเมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็ท่องนะยายกระตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้าหลานไม่เฝ้ามีรูปด้วยนะที่เขียนตอนหลังนี่ไปเล่นต้องเตเล่นอะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยายมายายด่าตามาตาตี
ตามาตาตี
ดูดินะหลานคนเดียวนะ <laughs> ลงโทษกันเข้มงวดผู้ใหญ่เมื่อก่อนนะหลานก็ไปหานายพราน
ฮะ
ให้ไปช่วยยิงกาพรานก็บอกว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า
นายพัน อ่า
อันนี้ก็ไปบอก
อ๋อปองจำได้ปองทันของอาจารย์บุญสมเอรวารบ
โอ้ย ท่าน นั่นแหละอาจารย์บุญสมนั่นแหละคิดกันทำกันแล้วคุณมงคลวงศ์อุดมเป็นคนวาดรูป
อ๋อเหรออันนี้เออปองทันอาจารย์เนี่ยปองยังจำชื่อได้ว่าอาจารย์
โอ้นั่นแหละ ใช่ ใช่ มงคลวงศ์อาจารย์บุญสมเอราวารบ
มงคล บุญสมเอรวารบใช่ใช่ใช่ปองจำได้
ใช่นะ เราคิดการอาจารย์บุญสมบอกเราเอาเรื่องนี้แต่วาดรูปใหม่
อ๋อปองนึกออกแล้วและตัวหลานเนี่ยนะทำผมเหมือนอาจารย์สมัยนี้เลย
นะ นะนุ่งผ้าสิ้น
<laughs> ใช่นุ่งผ้าสิ้นแล้วตัดผมบ๊อบๆอย่างเงี้ยแล้วมันกระโดดเล่นตั้งเต
ใช่ใช่อย่างนี้แหละ ใช่นั่นแหละนะ
อาจารย์คิดว่าตากับยายในเรื่องนี้เนี่ยโหดเกินไปไหม
เอ๊ะเขาก็ต้องรักษาระเบียบสินะ
เนาะ เรื่องของเป็นสอนให้ลูกมีวินัย
แบบนี้มันอย่างนี้ ซ้ำกันทั้งสองคนยายมายายด่า
<laughs> ตามาตาตีอันนี้ยายอาจจะเป็นดารานำหญิงยอดเยี่ยมตามาเป็นประกอบชายยอดเยี่ยม
ตามมาตาตี ไม่ใช่แล้วก็ผู้หญิงอะชอบก็จะบอกแล้วว่าคุณแม่นะถ้าดุอาจารย์แล้วก็
<laughs>
<laughs> ช้ำไปหลายวันค่ะโอ้ยช้ำเสียใจใช่ไหม
อ่า
ถ้าตีก็แม่ก็ตีนิดๆแต่เผอิญคุณพ่อเนี่ยคุณพ่ออาจารย์นะเขาไม่ตีแต่ถ้าเขา
อ่า
เงียบไปเป็น นานๆเนี่ยนะ เราก็ใจไม่ดี
คนลุก คนลุก เออ
ตานี่ตีเลยยายมายายด่าตาตามาตาตีเพราะว่าเรื่องนี้นะแล้วก็แสดงให้เห็นว่า
อ่าอ่า
ไม่ยอมรับช่วยเหลือกันเป็นทอดๆใช่ไหม นายพรานก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไปหา
อ่า อ่าอ่า
หนูมากัดสายธนูของนายพราน
หนูก็บอกว่า
แล้ว ไม่ใช่ธุระอะไรของข้านะแล้วก็นี่ก็ไปหาใครหนูมากัดไปหาแมวให้มากัดหนู
ไม่ใช่โครงการของข้า อ่า แมว
แมวก็บอกว่าไม่ใช่โครงการอะไรของข้า
แมวก็ไม่มา ไม่ใช่โครงการของข้า ก็ไปหาหมา
แล้วก็ไปหมามาให้กัดแมว
หมาก็บอกว่าไม่ใช่โครงการของข้าก็ไปหาไม้ค้อนมาย้อนหูหมา
หมาก็ ไม่ใช่ ใช่ อ๋อให้ ไม้ค้อนก็ไม่เอาด้วย
จากไม้ค้อนแล้วไปหาอะไรอาจารย์
แต่ไม้ค้อนเอาไฟมาเผาไม้ค้อน
อ๋อถูกไปเอาไฟมาเผาไม้ค้อนไฟก็บอกว่าไม่ใช่โครงการอะไรของข้า
ใช่ ไปเอาน้ำมาให้ดับไฟ
น้ำก็ไม่มาอีกบอกว่าไม่ใช่อะไรโครงการอะไรของข้า
ใช่ ไปบอกช้างให้มาถมตลิ่งน้ำ
ช้างก็บอกไม่ใช่โครงการของข้าสุดท้ายใครช่วย
ใช่ แมงหวี่
อาจารย์คิดว่าเรื่องอย่างเนี้ยเริ่มต้นจากความไม่รับผิดชอบของเด็กเนาะเรื่องของหน้าที่เนาะเรื่องของวินัยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะตากับยายเรื่องเนี้ย ผมจำได้ว่าเขาใช้ชื่อว่ายายกับตาปลูกวัวปลูกงาให้หลานเฝ้าใช่ไหม
ใช่ คือมันสัมผัสมันดีกว่าใช่ไหม
เรื่องยาวขนาดนั้นเลยนะ อ่า แล้ว
ยายกระตาปลูกถั่วปลูกงา
ให้หลานเฝ้าอย่างเงี้ยเนี่ยปองจำได้คุณบุญสมเอรวารบเขียนเอาไว้อย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละเป็นเพื่อนกันก็คิดกันได้แบบเนี้ย
แล้วก็ อ๋อเหรอ
บอกว่าเรามาทำใหม่นะไอ้รูปเก่ามันเด็กหัวจุกอะไรเนี่ยไม่สมัยใหม่จำได้มันก็นุ่งผ้าถุงเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า ผมว่าเขาคงเอาแบบอาจารย์ที่ผมบ๊อบบ๊อบ
นะ <laughs> อย่างนั้นแหละ
<laughs> แล้วก็เป็น คงเห็นแบบลักษณะอาจารย์ก็แก่นๆด้วยสมัยก่อน
ก็ค่อนข้างจะซน
<laughs>
<laughs> ไม่มาก
เรื่องนี้อาจารย์คิดว่าเขาสอนอะไรบ้างอาจารย์
หนึ่งสอนให้รู้จักความรับผิดชอบใช่ไหมอะไรการเรื่องนี้นะ คือนายพรานนะถ้าแกคิดให้ดีใช่ไหมก็ไปยิงกาสิกามันมากินถั่วกินงานี่มันทำลายพืชผลของชาวบ้านใช่ไหม
แต่กาไม่ถือเป็นธุระแต่นายพรานไม่ถือเป็นธุระ
นายพรานไม่ถือเป็นธุระ นะ
หมายถึงไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลเลย
ใช่ไม่มีใครถือเป็นธุระเลยไงต้องไปบอกไอ้แมงหวี่ตัวน้อยอ่ะ
อ่าโอ้อาจารย์พูดอย่างนี้ปองนึกถึงเลยที่เราคุยกันหลังไมค์เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยสมัยนี้เนาะคนไม่ค่อยถือเป็นธุระของตัวเองเนาะ
นะ ใช่ ใช่
ในบางเรื่อง
ใช่ แล้วก็ เรื่องใหญ่เรื่องงานเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่ถือเป็นธุระ
ไม่ถือไม่ถือ
อะไรที่แบบ จริงๆแล้วมันก็มีผลกระทบกับตัวนะแต่ว่าอาจจะไม่โดยตรงนะแต่ว่าที่แท้แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ธุระ
ใช่ คือถ้าธุรกิจของตัวแล้วก็ได้นะผลประโยชน์แต่ว่าผลประโยชน์ของคนอื่นโดยทั่วไปเนี่ยเพราะว่าในเรื่องนี้ต้องนึกถึงว่าผลประโยชน์ของคนอื่นทั่วไปใช่ไหม
ผลประโยชน์ของตัว อ่า
กาเนี่ยมันก็กินถั่วกินงาของนี้ก็ไปกินถั่วกินงาของคนโน้นเด
ของคนอื่นด้วยอ่า
ต้องทำลายต้นเหตุ
อ่า
ใช่ไหมในความคิดเนี่ยมันก็ไม่ทำใช่พรานก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ
แต่นี่เขาไม่คิดถึงคนอื่นเนาะ ว่าไปเรื่องอย่างนี้ก็สอนกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะอาจารย์
ก็ใช่สิรัชกาลที่3อ่ะ
อ่า
เมื่อตอนที่ ทรงสถาปนาวัดพระเชตุพนที่เป็นวัดโพเก่านะ
อ่า
แล้วก็ท่านก็ทรงพระดำริว่าควรจะให้วัดเนี่ยเป็นเหมือนอย่างกับว่า มหาวิทยาลัยเปิดใช่ไหมก็เชิญบรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตใครต่อใครมาช่วยกันเขียนเรื่องอะไรต่ออะไรต่าง
อ่า ลักษณะภาพในวัด
ๆพระเชตุพน
พระเชตุพนเป็นภาพวาดหรือเป็นภาพอะไรครับอาจารย์
มีทุกอย่างหนึ่งเป็นภาพวาดนะอย่างว่า มีคนชาติต่างๆก็ภาพวาดสองเป็นแค่เขียนให้ฟัง
ฮะ
ใช่ไหมอย่างตำราฉันทลักษณ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระ ปรมานุชิต
ไม่คิด
นะฉันทลักษณ์มีอะไรนะฉันนี้มีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขียนเป็นตัวหนังสือ
อ่าอ่า
ก็แล้วแต่เหมาะสมกับเรื่องอย่างฤาษีดัดตนคงเห็นนะ
เป็นภาพ
รูปเขียนก็มีแต่
อ่าอ่า
ไม่พอใจเพราะมันต้องเห็นทรงกลุ่มใช่ไหมคะก็จะมีรูปปั้น
อ่า อ่า
แต่เมื่อก่อนนี่ที่รูปปั้นอยู่ใต้ต้นไม้นะเสียดายนะ
อ่าอ่า อ่า
หักหายไปซะเยอะ
อ่าอ่า
ฟื้นฟูเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะได้ คือแสดงให้เห็นว่า หนึ่ง ความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ก็มีเมืองนะมีเมืองโน้นเมืองนี้เมืองโน้นเมืองนี้ก็เขียนไว้แต่ชื่อเมืองแต่เรารู้ว่า คือความคิดว่าประเทศไทยตอนนั้นมันยังไม่เกิดเท่าไหร่นะ
อ่า
บ้านเรามีเมืองเยอะ
อ่า
สอง อ๋อแล้วก็มีเรื่องโรคต่างเรื่องพระพุทธศาสนา
อ่า
คำย่ออ๋อมีศาสนาแล้วก็มีเรื่องโรคต่างๆมีโรคอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมคะ
อ่าอ่า โอ้แต่จริงๆนี่คือเป็นมหาวิทยาลัยจริงๆเลยนะเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตที่เข้าไปแล้วเรียนรู้ได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
จริงๆค่ะ ใช่นะ ใช่ เราน่าจะมีรายการสักวันหนึ่งนะคะ
ไปออกนอกสถานที่ใช่ไหม
จริงๆ ใช่
อาจารย์จะนำเที่ยวใช่ไหม
ฮะยินดี
อ๋ออ๋อน่าสนใจ
แล้ว เนี่ยอาจารย์ก็นำเสนอยูเนสโกเป็นเอกสารมรดกโลก
แล้วได้ขึ้นเป็น
ขึ้นทะเบียนขึ้นแล้วค่ะขึ้นนานไปแล้ว
ขึ้นแล้ว แต่คนไม่รู้นี่สิ
คือมันอย่างนี้ คือจะว่าไปนะคือยูเนสโกเขาก็ขึ้นทะเบียนเวลานี้อะไรอะไรมันไม่อยู่ในหนังสือมันจะอยู่ในเว็บไซต์บ้างอะไรบ้าง
อ่า อ๋อ
<laughs> นี่อาจารย์พันพยาก็ว่าเอาอย่างรายการเราเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นหนังสือใช่ไหมพูดกันวันเนี้ย
อ๋อ อ่า
อันนี้คนถ้าเขาไม่ได้ดูก็ไม่เห็น
ก็ไปดูเว็บไซต์ <laughs> ย้อนหลังเอา
บางคนก็ไม่ได้ดูอีกใช่ไหมมันต้องมีเครื่องมือเยอะแยะพูดถึงคนทั่วไปที่เราอยากให้มีการศึกษานะคะเขาก็ไม่มีเครื่องมืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีการผลิตแผ่นเล็กๆแต่ว่าไอ้ที่บรรจุไว้ในนั้นนะมันก็ไม่ได้
อ่า อ่า เสียดายเนาะอาจารย์เนาะ
ทุกอย่างค่ะ
รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยทำเอาไว้ให้เราเยอะมากแต่ว่าอย่างเงี้ยแม้แต่ในนิทานเองเนี่ยก็แฝงคำสอนเยอะมากปองชอบเรื่องตากับยายเนี่ย
ใช่ ฮะ
ปองก็ชอบสมัยก่อนชอบเพราะว่ามันเหมือนกับ เราได้ทวนอะเวลาที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังเพราะคุณบุญสมเอรวารส
ฮะ นะ เอราวารบ
เนี่ยนะ เขาเขียนคำซ้ำๆอ่ะเจ็ดเม็ดเจตนานยายมายายด่าตามาตาตีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 7 เม็ดเจ็ดนะ นั่นแหละ
คำจะเป็นคำเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็ทวนแล้วก็ปองจำได้ในหนังสืออันนั้นเนี่ยเขาจะมีไปยานใหญ่
ใช่
คือเขาไม่ได้เขียนจนจบไอ้ตัวไปยานใหญ่เนี่ยเขาให้เราทวนเอง
นะคือหมายความว่ายังมีอีกคิดเอาอย่างนั้น
เนี่ยคือเสน่ห์ อาจารย์นี่คือเสน่ห์
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างนี้เด็กๆเนี่ยนะคะถ้าจะให้จำมันก็ต้องพูดแล้วพูดอีก
ซ้ำย้ำทวนอย่างว่า
อย่างนั้นแหละก็ซ้ำย้ำทวนแล้วก็หนึ่งเรื่องก็สนุกน่าตื่นเต้น
ฮะ
แล้วก็สองคำก็ไม่ยาก
ฮะ
นะไปดูอีกทีแต่ก็ไม่ยาก
ถึงแม้จะเป็นนิทานที่ดูเหมือนเนื้อเรื่องนี้จะยาวนะครับแต่ว่าคำที่ซ้ำย้ำทวนกันอยู่ทุกหน้าทุกหน้าทุกหน้าแล้วก็แทบประโยคนี่เหมือนเดิมแค่เพิ่มประธาน
มันเลยนะคะ ใช่
แล้วก็เปลี่ยนกรรมตัวกรรมนะครับคนถูกกระทำเนี่ยมันก็ทำให้เด็กจำได้ง่ายมาก
ใช่ นะคะ ใช่แล้วจริงๆนะผู้ใหญ่เนี่ยนะถ้าคิดให้ลึกเราต้องรับผิดชอบ ใช่ไหม
ฮะฮะ
เราต้องรับผิดชอบนี่ก็ไม่รับผิดชอบโยนไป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 
อ่า
มันไม่ได้ลึกลงไปอีกเนี่ยก็
อ่า แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เริ่มตั้งแต่หนึ่ง ไม่มีวินัยในตัวเนาะคือเขาให้หน้าที่ตัวเองในการดูแลถั่วงาใช่ไหมแล้วมัวแต่ไปเล่นตั้งเตอย่างว่า
อ่า ของฮะใช่ อ่า
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยมันก็เห็นปัญหาเนาะอาจารย์เนาะว่ายายกับตาเนี่ยเป็นตัวสอนมากเลยนะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
ใช่ เนาะ ใช่
แล้วก็สอนว่าคนในสังคมเนี่ยเมื่อเด็กคนหนึ่งมีความทุกข์เนี่ยไม่เข้ามากอดไม่เข้ามาช่วยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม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 ปัดไปเลยก็อาจจะเห็นว่าเด็กสองคนนี้มันทำผิดใช่ไหมยายก็บอกให้ดูดูดูนะมาเฝ้ากาทำไมมันมาเล่น
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะอย่างนี้มันทำผิดเขาก็ไม่อยากช่วยไม่อยากช่วยเรื่องมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ่า เนาะ อ่า เดี๋ยว
คือมันอ่านลึกๆได้นะอันเนี้ยเราอ่าน
อ่า เนี่ยปองอ่านปองก็ชอบ
นะอ่านสนุกสนุกไปก็ได้แต่อ่านลึกๆก็ได้
มันได้วิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วนี่คือการสอนวินัยเบื้องต้นให้กับเด็กๆที่สำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ก็จะมีอย่างเนี้ยคือมีตากับยายที่เป็นตัวเดินเรื่องก็มีและเป็นตัวทำให้เรื่องเนี่ยมีความซับซ้อนในเชิงของความคิดมากยิ่งขึ้น
ใช่ ฮะ ใช่
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่ 2ของรายการที่จะมาคุยอีก3ยาย3ตา
นะคะ
ยายที่1ก็คือยายกับตาจากหีบวิเศษ
อ่า
ซึ่งอาจารย์เขียนเอาไว้
อ่า
นานแล้วเนาะแล้วก็เอามาทำใหม่
อ่า แล้วมันเป็นนิทานที่คุณยายเล่า
เนี่ยมียายซ้อนยายคือยายเล่าเรื่องยาย
<laughs> เรื่องยาย
แล้วก็ยายรุ่นใหม่เนี่ยมาเล่าให้กับรุ่นหลานๆเนี่ยฟัง
ใช่
ยายที่สองเป็นยายของอาจารย์อีกก็คือหมาน้อย10ตัวเรื่องนี้น่ารักมาก
อืม เนอะ นี่มีตาด้วย
เอามีเนี่ยตากับยายอีกอันนี้ก็ตากับยาย
ใช่ อันนี้ก็ตากับยายอันนี้ก็ตากับยาย
แล้วก็จะมี นิทานที่อยู่ในใจของปองนี่แหละเดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์ด้วยก็คือตากับยายที่ช่วยเหลือนางจันเทวี
นะนะ ใช่ อืม นะไปอยู่กับยายตาลูกยาออกช่วยขับไก่ใช่ไหม
ใช่
ตอนที่พระนางเทวีไปอยู่
ใช่
พระสังก็ออกมา
ใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีหนังสือแต่ว่าอยู่ในใจอยู่ในชีวิตปองเลยก็คือยายกับตาในดาวลูกไก่
เออ
ที่หลวงพ่อพรพิรมเนี่ยเขียนแล้วก็แหล่แล้วต้องบอกว่าทั้งตอน1ตอน2เนี่ยได้รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานทั้ง 2แผ่นเลย
ใช่ ใช่มีแหล่ด้วยเสียงท่านเพราะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันช่วงที่2ของรายการกับ
ค่ะ
ตากับยายช่วงพักจิบน้ำดื่ม TPI และพบกันช่วงที่2ของรายการสักครู่ครับ